สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสันเสริญสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาลองทำ ทดสอบนะครับกันสั่นของวิดีโอนะครับ LG v ห้าสิบ ในความชัดเนี่ยระดับ Full เอช ดี นะครับ หกสิบ เฟรม per second ก็ทุกคนลองดูว่ากันสั่นเนี่ยเขา ทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับ ก็วันนี้ก็มาถึง Crystal Design Center นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นบันไดดูนะครับก็ทุกคนก็ลองดูว่า กันสั่นเนี่ยทำได้ดีไหม อันนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว เลนส์ Ultra Wide นะครับ เพราะว่าน่าจะช่วยกันสั่นได้ดี ขึ้นพอสมควรนะครับ ก็ดูเฟอร์นิเจอร์เพลินๆด้วย แล้วก็ดู กันสั่นไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คือตัวนี้มันดีตรงที่เหมือนกับว่า Ultra Wide ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ fix นะครับ ฉะนั้นคือมันจะไม่หลุดโฟกัส เพราะว่ามันไม่มี มันมี auto focus นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทั้งจุดดีแล้วก็จุดเสีย แล้วก็เดี๋ยวจะลองลงบันไดดูนะครับ อันนี้นี่ผมเปิดตัว stabilizer ด้วย นะครับ เปิดกันสั่นไว้ ก็ลองดูว่าเป็นยังไง ส่วนเสียงก็เป็นเสียงจากตัว ไมโครโฟนเลยนะครับ นี่ผมเดินปกติเลย ถ้าดูจากในจอเนี่ยรู้สึกว่ากันสั่นเนี่ยทำได้ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการทดสอบการถ่าย indoor ด้วยนะครับ สำหรับผมว่าไฟ Full เอช ดี ของ LG เนี่ย ใช้งานได้ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะลองถ่ายจากข้างนอกดู ดูว่าถ้าเกิดว่าถ่าย ยิงขึ้นไปบนฟ้านี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาที่แสงธรรมดา ทุกคนก็ลองเป็น กรรมการในการตัดสินดูนะครับ ว่าชอบหรือเปล่า ครับ อย่างที่ผมบอกคือตัวนี้มันจะไม่มี auto focus นะครับ ฉะนั้นคือเวลาที่ซูมเข้าไปเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า มันซูมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าความชัดเนี่ยอยู่ในระดับที่รับได้ทีเดียว ตอนนี้ก็ดูเฟอร์นิเจอร์ไปเพลินๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ดูนี่คิดว่ามันก็สบายตาพอสมควร
I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. Trying to find a place in this world. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Keep our secrets there, hide them everywhere. Just you and I. Just you and I. We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be prepared. Trying to find a place in this world. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly.
ก็ตอนนี้ออกมานะครับอยู่ด้านนอก ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้คือถ้าเกิดว่าอยู่กลางแจ้งเนี่ย แสงก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบกันแบบไหนนะครับ ส่วนผมว่า ถ้าเกิดว่า L กล้อง lg เนี่ยพอถ่ายด้านนอกเนี่ยทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ นี่ขนาด หกสิบ เฟรม per second เนี่ยเดินออกไปถ่ายเนี่ยไม่มีไม่รู้สึกว่าสั่นนะครับ ไม่รู้สึกว่ามึนแล้วก็เดินธรรมดานะครับ ออกมาดูจราจรซะหน่อยว่าเป็นไงบ้าง รถติดไหมนะครับ ก็พาเดินนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่เป็น เสียงจราจรนะครับ ดูว่า เสียงเข้ามาเยอะไหมนะครับ มันรบกวนการพูดของผมมากหรือเปล่านะครับ ก็ลอง ดูแล้วก็ตัดสินได้นะครับ แต่ผมว่าไฟล์ภาพพอถ่ายตอนกลางวันเนี่ยผมคิดว่า เอ่อมือถือทุกมือถือเนี่ยใช้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าคือมันก็จะ ถูกเปรียบเทียบ ด้วยเจ้าตัว กันสั่นมากกว่านะครับ เทียบกันด้วยกันสั่นเพราะคิดว่ากันสั่นเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะลองแพนดูนะครับ สังเกตพอใช้ สามสิบ เฟรม per second เนี่ยเวลาถ่ายรถหรือว่าถ่ายรถที่วิ่งหรือว่าถ่ายคนขยับเนี่ย ผมคิดว่าดูแล้วมัน มันลื่นตามากๆเลยนะครับ อันนี้คือส่วนตัวของผมเองนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นบันไดไปดูวิว ความร้อนอาบไฟซะหน่อยดีกว่า นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อาบไฟบนสะพานลอยไป เดี๋ยวจะวิ่งขึ้นบันไดนะครับ ดูว่ากันสั่นเป็นยังไงบ้าง นี่วิ่งจะหกล้มแล้วเนี่ย วันนี้ฟ้าเปิดสะใจมากนะครับ ก็ลองดู แต่ผมคิดว่าขนาดเดินวิ่งสั่นๆเนี่ย ผมคิดว่าก็ยังใช้งานได้ดีทีเดียว ครับ ขึ้นมาถึงบนยอดแล้วนะครับตอนนี้ ฟ้าก็เป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือจากกล้องนะครับ LG จี แปด หรือว่า LG vห้าสิบ เอส นะครับ ถ่ายในความชัดระดับ Full เอช ดี นะครับ แปดสิบ เฟรม เอ้ย หกสิบ เฟรม per second ขึ้นบันไดมาเริ่มเหนื่อย นะครับ วันนี้มาดูเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ Chic Republic นะครับ หกสิบ เฟรมมีกันสั่น ผมว่าสอบผ่านทีเดียวนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็น ข้อมูลทั้งหมดนะครับของผมนะครับ วันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้แล้วก็เอาไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สรรเสริญสรรเสริญครับก็ ขอลาทุกคนแล้วก็ทิ้งภาพ ทดสอบ การวิ่งกันสั่นไปนะครับ เผื่อทุกคนที่จะได้ใช้งาน จริงเนี่ยอาจจะน่าจะใช้ได้นะครับ ได้ใช้กันอะไรอย่างนี้ นะครับ มาเดินในเลนจักรยานซะหน่อยไป เดี๋ยวพอหมดเสร็จคลิปนี้เสร็จน่าจะต้องมีการวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งซะหน่อย รู้สึกว่าความฟิตหายไปเยอะเลย นะครับ แล้วก็อย่าลืมเจอกันนะครับ Peace อย่าลืมแชร์ subscribe นะครับ